สวัสดีกับพี่น้องมื้อนี้วันที่ ยี่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะ ข่อยสิพามาตัด แต่งกิ่งไม้เฮ็ดให้เป็นรั้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้เป็นหัวอัน เป็นหัวอิหยังล่ะ หัวกันลมพี่น้องเดี๋ยวบันพามาเบิ่งกันเนาะ อันนี้ข่อยก็ใส่ไฟฟ้าเด้อ พ่อใหญ่ซื้อให้ข่อยบัดนี้ เฮาป้องกันตัวเฮาเองเฮาก็ต้องเอาใส่อัน นั่นนี่เอาหอยเอาหอยผ่าเฮา ป้องกันตัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็สิมา เอาตัดไปพี่น้อง ตัดไป แล้วถ้าเฮาสิมักเอาแบบ ใดล่ะ แบบต่ำแบบสูงแบบกลางแต่ว่าไป แล้วแต่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ยินแต่เสียงอันเสียงนี่แหละ อืม พอเสียงสูงซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบ่สูงหลาย เพราะว่าหยังล่ะมันอัน ถ้าเฮาสูงกว่านี้มัน เอาสูงกว่านี้ก็ได้ ตัดไว้สักวันพี่น้องเดี๋ยวมันเข้าหน้าหนาวล่ะ เพิ่นได้ ให้เพิ่นได้ปลงใหม่เนาะ เฮ็ดให้เพิ่นได้ปลงใหม่ อันนี้ก็ต้องระวังนำเด้อพี่น้องอันเพราะว่าไฟ ไฟ สายไฟมัน บ่แน่นอนนะมันบ่แม่นพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ต้องระวงระวังเอา เราก็ต้องระวังเอาเนาะพี่น้องเนาะ บัดสิพามาตัดผักกฐินผักกฐินอยู่พี่ เดี๋ยวสิพามาตัดผักกฐินเดี๋ยวตัดนี่แล้วซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอามาฟังพี่ก่อน ฟังพี่ค่อยกระยานอยู่เด้ พอค่อยเคยละเที่ยนึงอะนะ ก็สิเอาสายไฟมาไกลๆนี่จังหน่อย อ้อมมาทางพี่ ก็จังสิตัดฟังบ่เห็นข่อยดอกพี่น้อง บ่เห็นตามมันเนาะ บ่เห็นสร้างมัน เฮ็ดหมดทุกอย่างพี่น้อง ข่อยนั่นเฮ็ดหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย เฮ็ดเนาะ ตัดออก สวยงามพี่น้อง ต้องระวังสายไฟนำ ได้เลย คือเฮาตัดผมนี่ล่ะ แต่ง แต่งให้เพิ่นงามๆ คือเฮาตัดผมตัดหยังนี่ล่ะพี่น้อง ได้ละพี่น้องเอ้ย มาก็สิพามาตัดไอ้ อิหยังล่ะ ผักกฐิน ผักกฐินข่อย ต้นผักกฐินพี่น้อง ต้นผักกฐินเด้อ เดี๋ยว ก็สิลองมาเบิ่งว่าก็สิเอาสูงส่ำใดนะพี่น้อง มันจะสูงกว่านี้ก็บ่ได้แล้วเด้อ เพราะว่าข่อยทนเตี้ย สูงกว่านี้ก็บ่ได้แล้ว หนูคนเตี้ยหนูคนเตี้ย ยังบ่ทันได้ฝ่าวว่าสิ อันนั้นอยู่เจ้ากะ สิฝ่าวตัดโลดเนาะ โอ้ยคักหลาย นี่ละพี่น้องเอ้ย นี่แล้วล่ะ แล้วล่ะพี่น้องฟังนี่ บ่ต้องเฮ็ด มันบ่ได้ ยากเลยถ้ามีเครื่องตัด ตัดมือมันต้องตัดยากพี่น้องเอ้ย ตัดมือมันยังตัดยาก ตัดจังสิมันตัดง่าย แล้วล่ะ เรียบร้อย มีแต่สิมาเคลียร์ขยะที่บัด อืม ยังวะ ได้จักนาทีแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งกัน ว่ามันได้จักนาที โอ้เจ็ด เจ็ดนาทีแล้วเนาะ เจ็ดนาทีแล้วพี่น้อง โอเค เจ็ดนาทีตอนแรกเขาว่าเขาสิมาเอานี่ให้เบิ่งข่อยบ่เอาเบิ่งแล้ว เอาแค่นี้ละ นี่เดี๋ยวเขาสิพามาเบิ่งมันนี่พี่น้อง นี่ตัดเรียบร้อยแล้วเด้นี่ ตัดเรียบร้อยแล้ว อันนั้นก็ผักกระถินนะพี่น้องนั่น ผักกระถินข่อยนี่ ผักกระถิน นั่นผักกระถินพี่น้อง หัวเป็นผักกระถินเนาะ นั่นละ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง อ่า ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำเด้อค่ะเด้อนี่ก็ต้นมังยุ่มพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำแน่สาวอุบลอยู่ต่างแดนนะคะเด้อออสเตรเลียค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย see you bye.